สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับนำข่าวไร่ละพันชาวนามาเล่าให้ฟังครับ เหลือการโอนเงินอีกสองวันนะครับ สิบเก้า ธันวาคม แปด จังหวัดครับ ยี่สิบ ธันวาคม แปด จังหวัด โอนเงินไร่ละพันชาวนาครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่ครับ สิบเก้า ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้ครับ ก็มีจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์ ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์ อำนาจเจริญอุบลราชธานีรอรับเงินไร่ละพันนะครับ ธกสโอนเข้าบัญชีนะครับให้ แล้วก็วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองภาคนะครับ ยี่สิบสอง จังหวัด มีภาคตะวันตก จังหวัดสุพรรณบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับ ยี่สิบ ธันวาคมวันเดียวกันครับภาคใต้ก็มีจังหวัดชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตพัทลุงตรังปัตตานีสงขลาสตูลนราธิวาสและยะลาก็ ยี่สิบ ธันวาคมรอรับเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินสิบไร่สูงสุด หนึ่งหมื่น บาทโอนเข้าบัญชีธกสให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ